สำหรับคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดถึงอวัยวะที่ทำงานในระบบย่อยอาหารไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ สาม ประเด็นหลักๆ นั่นก็คือ หนึ่ง การดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร สอง โรคหรืออาการที่เกี่ยวข้องกับระบบการย่อยอาหาร และ สาม ฉลากทางโภชนาการ
ว่าแต่แนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร มีแนวทางการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร สิ่งที่ควรทำ รับประทานอาหารให้ตรงเวลา รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และรับประทานอาหารที่สะอาด และสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ คือ รับประทานอาหารรสจัด รับประทานอาหารมากเกินไป นอนหรือออกกำลังกายทันทีหลังรับประทานอาหาร ต่อไปเรามาดูโรคหรืออาการที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง จุกเสียดท้อง สอง กระเพาะอาหารอักเสบ สาม ท้องผูก สี่ ภาวะกรดไหลย้อน ห้า มะเร็งลำไส้ หก ริดสีดวงทวาร เจ็ด ท้องอืด มาดูโรคแรกกันเลยนะคะ ก็คือจุกเสียดท้อง ลักษณะอาการก็คือ แน่นจุกในท้อง สาเหตุจากรับประทานอาหารที่มีไขมันมากเกินไปนะคะ เรามีแนวทางป้องกันก็คือรับประทานอาหารให้มีปริมาณที่พอเหมาะ กระเพาะอาหารอักเสบนะคะ มีอาการปวดท้องบริเวณลิ้นปี่ อาจเป็นเป็นหายหายแล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วยนะคะ สาเหตุนะคะ เกิดจากติดเชื้อแบคทีเรียที่กระเพาะอาหาร หรือเกิดจากอาหารบางชนิดที่เรารับประทานเข้าไปนั่นเองนะคะ แนวทางป้องกันนะคะ คือรับประทานอาหารที่สะอาด หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด แอลกอฮอล์ และความเครียดต่างๆค่ะอาการท้องผูกนะคะ มีลักษณะอาการขับถ่ายอุจจาระยากไม่เป็นเวลานะคะ สาเหตุเกิดจากรับประทานผักและผลไม้ที่น้อยเกินไปนะคะ รวมทั้งดื่มน้ำน้อยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวทางป้องกันนะคะ ก็คือต้องรับประทานอาหารที่มันมีผักและผลไม้จำนวนมากนะคะ และดื่มน้ำมากๆตามไปด้วยนะคะมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ อู่ น่ากลัวนะคะ โรคนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนนะคะ ไม่มีใครอยากจะเป็นนะคะ ลักษณะอาการก็คือ มีพฤติกรรมการขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ถ่ายอุจจาระเป็นเลือด รู้สึกถ่ายไม่สุดนะคะ ปวดท้อง ท้องอืด อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย และน้ำหนักลดลงค่ะ สาเหตุก็มาจากการรับประทานอาหารประเภทที่มีไขมันสูง และมีกากใยอาหารต่ำนะคะ ถ้าใครไม่อยากเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ เรามีแนวทางป้องกันมาฝาก ก็คือรับประทานอาหารให้หลากหลาย รับประทานผักผลไม้เพิ่มขึ้นนะคะ ลดอาหารประเภทปิ้งย่าง หรือถ้ามีอาการเราควรพบแพทย์ทันทีนะคะ ต่อไปนะคะเป็นโรคริดสีดวงทวารนะคะ ลักษณะอาการก็คือถ่ายเป็นเลือด เจ็บทวารหนัก พบติ่งตรงบริเวณทวารหนัก สาเหตุมาจากการเบ่งอุจจาระเป็นเวลานานนะคะ และมีอาการท้องผูกร่วมด้วยนะคะ ถ่ายลำบากนะคะ อาจจะใช้ยาสวนหรือยาระบายบ่อยๆ การทานอาหารที่มีกากใยน้อยเป็นต้น แนวทางในการป้องกันก็คือหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดขับถ่ายให้ตรงเวลานะคะ ถ้ามีอาการก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์ อาการสุดท้ายนั่นก็คืออาการท้องอืดนะคะ ลักษณะอาการคือไม่สบายท้อง แน่น ปวดท้อง และมีลมในกระเพาะอาหารเป็นจำนวนมาก จนทำให้เรอ หรือผายลมบ่อยๆนะคะ สาเหตุหลักๆก็มาจากการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีแก๊สนะคะ เช่นถั่วบรอกโคลี เครื่องดื่มอัดแก๊สหรือเบียร์ต่างๆ แนวทางในการป้องกันไม่ยากเลยนะคะ ก็คือรับประทานอาหาร ที่มันมีผักและผลไม้ในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ควรนอนทันทีหลังรับประทานอาหารนะคะ ถ้ามีอาการก็ให้รับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการนะคะ และต่อไปนะคะ คุณครูก็มีฉลากทางโภชนาการมาฝากนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรามาสรุปบทเรียนในชั่วโมงนี้กันนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนั่นก็คือ การดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร โรคหรืออาการที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารทั้งเจ็ด และฉลากทางโภชนาการนะคะว่าเราควรจะทานอย่างไรให้เหมาะสม สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ